สวัสดีครับ มาคุยกันนะครับ วันนี้ใน โอกาสที่เศรษฐกิจ ซบเซา อ่ะวันนี้ก็มีเรื่องมา นำเสนอครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ลูกค้านะครับสองเรือนส่งมาให้ดูให้ซ่อม เรือนแรกเรือนแรกนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็ แค่หยุดเดินเออไม่หยุดเดิน น้ำเข้านะเราก็แก้ไขกันเปลี่ยน เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนยางกันน้ำนะครับ ผมจะมีเรื่องเตือนอย่างหนึ่งก็คือนะครับ คือช่างบางคนเนี่ย <coughs> เขาก็จะบอกว่าใช้ใช้ไปเถอะถ่านญี่ปุ่นใช้ได้เอามาวัดแล้วไฟก็ บางทีกำลังไฟยังสูงกว่าของสวิตด้วยซ้ำ นะครับแต่ ถ้าคุณใส่ถ่านญี่ปุ่น คุณต้องรับความเสี่ยงเสี่ยงก็คือ อ่า เครื่องสวิตมันใช้ไฟ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับไม่ได้ใช้ไฟแค่ หนึ่งจุดห้า แต่แบตเตอรี่ของญี่ปุ่นมันเป็นจุด หนึ่งจุดห้า อ่าคุณคิดเอาแล้วกันว่าโวลต์มันต่างกัน จุดศูนย์ห้า เราควรจะใช้ไหม บางเรือนก็ใช้ได้บางเรือนที่เดินตลอดรอดฝั่งเขาก็จะเถียงโอ้ยของผมเปลี่ยนมาเนี่ยญี่ปุ่นยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้ใช้ดีด้วย ก็รับความเสี่ยงครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งครึ่งบางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ ถ้าจะให้ชัวร์ใส่สวิตช์ดีกว่าราคามันไม่เหลื่อมกันมากเท่าไหร่หรอก นะครับถ่านหนึ่งก้อนเราใช้ได้หนึ่งปีครึ่งถึงสองปีนะครับไม่ต้องไปประหยัดมันหรอกถ่านญี่ปุ่นอาจจะถูกกว่าเล็กน้อย นะฮะอ่าเรือนนี้ก็สวยนะครับเป็นเรือนส้มตัวนี้เป็นเจนเก่านะฮะเจนเก่าสังเกตว่าตรง ขอบ bezel เนี่ย ไม่มีร่องเห็นไหมฮะไม่มีร่องเป็นการสกรีนสีลงไปเฉยๆ ตัวนี้ทำสีไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะฮะจะต้องมีร่องให้ทำร่องก็คือมันจะเป็นการเซาะเป็นตามตัวเลขเนี่ยเราถึงจะหยอดสีได้อย่างนี้หยอดไม่ได้นะครับ อ่ะเรือนนี้ก็ไม่มีอะไรไม่น่าไม่ได้น่าเสียดายมาดูเรือนนี้ครับ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตัวเนี้ยตัว ตัวท็อปเลยคนต้องการกันเยอะเพราะอะไรเพราะมันเรืองแสง มันเรืองแสงกลางคืนเนี่ยขอบพวกนี้เรืองแสงแล้วก็ตัวเลขก็เรืองแสง อันนี้คือทำจากโรงงานนะครับการทำจากโรงงานออกมาเนี่ยมันเชื่อถือได้ ว่าเรืองแสงดีใครไปซ่อมตรงนี้ใครไปแคะถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่แนะนำให้ทำยังไงก็สู้ของโรงงานไม่ได้แต่ถ้าจำเป็นจริงๆอย่างมีเลขหนึ่งหลุดไปเลขศูนย์หักไปครึ่งหลุดไปอะไรเงี้ย เราซ่อมได้ แต่ ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิมสู้เขาไม่ได้ <coughs> เรือนนี้น่าใช้เป็นเรือนสเตนเลสนะฮะเป็นเรือนสเตนเลสเรานิยมเรือนไฟเบอร์กันแต่นี่สเตนเลสจะแพงกว่า อ่าถ้ามองดีๆจะรู้สังเกตเลยว่าเรือนนี้ผิดปกติยังไง ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เข็มจับเวลาเห็นไหม อ่า ช่องวันที่ก็หมุนได้ ช่องวันที่ก็หมุนได้ตามปกติ รุ่นนี้ช่องวันที่มักจะเสียนะครับ เจอบ่อยค่อนข้างบ่อย <coughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่มันซ่อมได้ แล้วก็เข็ม จี เอ็ม ที ก็ใช้ได้ นี่แสดงว่าตัวนี้ยังเครื่องยังเดิมอยู่ นะฮะไม่ถูกเปลี่ยน ส่วนที่ถูกเปลี่ยนไปก็คืออสังเกตมะยมนะครับ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด มีมะยมแบบนี้ด้วยเหรอ สังเกตว่าตรงนี้มันเขียนตัว F ใช่ไหมฮะ โอ้ กล้องมันไม่โฟกัส มันเป็นตัว F อ่าเป็นมะยมของ Edifice นะครับ Edifice น่าจะพอรู้จักก็คือ Casio หนึ่งในกลุ่มของ Casio นะครับ <coughs> เราจะให้ดูตัวเครื่องอ่าตัวเครื่องก็ปกติไม่มีอะไร นะครับถ่านแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว มะยมผมไม่รู้เลยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน <coughs> แล้วมะยมเก่าหายไปไหนนะฮะ ถ้ามะยมเก่ายังอยู่ยังมีโอกาสที่จะซ่อมได้เจ้าของเขาก็ไม่รู้ว่า ทำไมถึงต้องไปเปลี่ยนมะยมเพราะเขาซื้อมาในสภาพอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ใส่ลุยไม่ได้นะครับใส่สมบุกสมบัน ออกแดดเหงื่อเยอะๆชุ่มๆหนักๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะอะไร อ่าเดี๋ยวพักเจ้าตัวนี้ไว้ก่อนเพราะฝาหลัง ให้สังเกตฝาหลังนะครับ <coughs> เห็นรอยผุไหมฮะฝาหลังใครบอกฝาสเตนเลสไม่ผุโอ้ยสเตนเลสยังไงก็ไม่ผุผุครับนี่รอยผุทั้งนั้นเลย รอยผุก็จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำเข้า ถึงใส่ยางตัวนี้มาแรกๆขันแน่นมากขันเปิดเกือบไม่ออก ถ้าทางเหมือนกับว่าช่างมันคิดว่าขันให้ยิ่งแน่นมันก็จะยิ่งกันน้ำ ไม่ใช่ <coughs> ยังไงให้ขันหลวมขันแน่นก็เข้าอยู่ดีนะฮะฝาผุ เจอหลายเรือนนะครับ ฝาสเตนเลสนี่แหละคือข้อเสียของฝาสเตนเลส คือฝาสเตนเลสเนี่ยมันผุได้มันจะสู้ฝาคาร์บอนไม่ได้ แต่ฝาคาร์บอนก็มีข้อเสียก็คือถ้าเผื่อว่ามันถูก ช่างหรือใครก็ตามขันแรงมันก็จะแตก อ่าดีเสียคนละแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝาคาร์บอนเบาฝาฝาสเตนเลสหนัก นี่รอยผุเยอะเลยนะเห็นไหมฮะรอยผุทั้งนั้นเลยตัวนี้มันทำให้เวลายางมันค่อมลงไปเนี่ย มันค่อมโดนเจ้าตัวรอยผุ พอถูกรอยผุปั๊บอ่ามันก็มีเปิดช่องมีช่องให้น้ำเข้าก็ เสร็จ <coughs> เป็นทุกยี่ห้อนะครับ ฝาสเตนเลสทุกยี่ห้อเป็นอย่างนี้ทั้งหมด <coughs> ผมไม่แน่ใจถ้าเผื่อว่าใช้สเตนเลสเกรดดีๆเนี่ยเกรดไอ้สามศูนย์สี่เนี่ยมันจะเป็นหรือเปล่านะผมผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าสเตนเลสตัวนี้มันคือเกรดอะไร มันมีหลายเกรดมาก เกรดทำอาหารเกรดที่มันทำเครื่องมือ ทำมีด ที่เกี่ยวกับอาหารพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะตัวนี้ก็คงเอ่อผมจะพยายามทำกันน้ำเขานะครับ จะพยายามทำให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเจ้าตัวฝาเนี่ยผมคิดว่าทำได้แหละ แต่ เจ้าตัวมะยมเนี่ยหนักใจ ผมไม่รู้ว่ามะยมที่ไปแปลงมาเนี่ยมันจะกันน้ำได้หรือเปล่า เห็นไหมฮะมะยมแปลกๆอ่าปกติตัวนี้จะเป็นมะยมสีดำนะครับ เป็นมะยมที่รมดำช่างก็มักง่ายเหลือเกิน ใส่ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปากกาดำหรืออะไรก็ไม่รู้มาป้ายเอาไว้ ป้ายเป็นสีดำมันก็หลุดแต่แป๊บเดียวก็หลุดแล้ว อ่าถ้ามี ถ้าเขามีฝีมือสักนิดนึงก็เอาไปรมดำ ก็ยังดูไม่น่าเกลียด แต่จริงๆแล้วเนี่ยฝาไม่ตรงรุ่นเนี่ยก็ดีนะฮะผมจะได้เทสเลยว่า ถ้าใช้ฝาพวกเนี้ยอ่าไม่ใช่ฝามะยมพวกเนี้ยมันจะกันน้ำได้หรือเปล่า ตัวเนี้ยโดนผมทดลองแล้ว อ่าเดี๋ยวผลยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ฮะ <coughs> อ่าก็ทำการ พอกข้างหลังนะครับ พอกเนื้อข้างหลังให้ ไม่มีช่องว่าง แล้วก็ มะยมของเขากันน้ำได้นะครับ แช่น้ำเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็มาลองใส่สักชั่วโมงหนึ่ง ไม่ขึ้นฝ้าแสดงว่าตัวนี้กันน้ำได้ ครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือถ้าไม่ถือสาอะไร จะใช้พวกอะไหล่ ตัวอื่นอะไหล่ปลอมก็ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้ลูมินอกเขาไม่ยอม เขาจะต้องเสาะหาอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ก็คิดว่าน่าจะสั่งได้นะคิดว่านะฮะ นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือเรื่องลูมินอกไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ